ตึงใครรู้มั่งน้องออกมา
ไม่เคย
ไม่มีเลย ตึงมันเปลืออยู่ที่โรงเรียนมันเปลือที่อยากรบบ้าน
คิดถึงแม่
คิดถึงอืม
จะร้องไห้
คิดถึงแม่
เด็กชายวัย แปด ขวบ เดินเท้าเปล่าร้องไห้ริมถนน หลังหนีออกจากโรงเรียนประจำ หวังกลับบ้านเพราะคิดถึงแม่ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พลเมืองดีได้เจอกับเด็กชายคนหนึ่งเดินอยู่ริมถนน บนสะพานยกระดับในตำบลคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุงค่ะ น้องเดินด้วยเท้าเปล่า เดินไปร้องไห้ไป ดูทีท่าไม่ดี พลเมืองดีคนนี้จึงเข้าไปสอบถาม และแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าช่วยเหลือค่ะ
นะครับตอนแรก
ก็พี่ขับรถมาส่งลูกแล้วน้องก็เดินแล้วพี่ก็สังเกตน้องไม่ใส่รองเท้าแล้วก็น้องเดินร้องไห้พี่ก็เลยแวะดู
อ่า แวะดูแล้วถามน้องน้องน้องว่ายังไงบ้าง
แล้วก็ถามเออน้องน้องคุยรู้เรื่องน้องบอกว่า น้องเดินมาแล้วลูกนะจะกลับบ้านไปหาแม่นะ
อ่า
เออน้องคิดถึงแม่
เดินร้องมาแล้วก็เจอ
ร้องใช่พี่สังเกตว่าน้องไม่ใส่รองเท้าอะไรพี่ก็เลย
อ่า
คุยแล้วก็อยู่เป็นเพื่อน
อืม
ตอนนี้น้องหิวแต่ว่าไม่รู้จะไปยังไง ขอให้ลูกโชคดีนะโตขึ้นต้องเข้มแข็งรู้ไหม
อ่า เออ
ไม่ร้องนะทีหลังไม่เดินออกมาร้องแบบนี้นะนะลูกนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทลุงได้เข้าตรวจสอบ จากการสอบถามน้องชื่อน้องต้นค่ะ อายุ แปด ขวบ เดินหนีออกมาจากโรงเรียนประจำในตำบลควนมะพร้าวจังหวัดพัทลุง น้องเล่าทั้งน้ำตา อยากกลับบ้านที่อำเภอเขาชัยสน เพราะคิดถึงแม่
ตึงใครรู้มั่งน้องออกมา
ไม่เคย
ไม่มีเลย ตึงมันเปลืออยู่ที่โรงเรียนมันเปลือที่อยากรบบ้าน คิดถึงอืม
จะร้องไห้
คิดถึงแม่ โดนเผื่อนแกล้งมั้งไหม
แต่น้องบอกไม่ไม่ลงเกงน้องคิดถึงแม่
มาเลยเหรอ เออถึง น้องอยู่ปอไหนล่ะนี่
โอ้
ปอสามเจออะไร เจอจริงเจออะไรเจอเล่นเจออะไร เจอตอน ครูเหรอครับหรือว่าไง อ๋อ
นายไปไหน ฮะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานคุณครูที่โรงเรียนค่ะ จึงทราบว่าทางโรงเรียนก็กำลังตามหาตัวน้องอยู่เช่นกัน โดยบอกว่าน้องอาศัยช่วงเพื่อนๆชุลมุนเตรียมตัวอาบน้ำ เดินออกมาทางประตูโรงเรียนโดยไม่มีใครเห็น ซึ่งทางคุณครูเองก็บอกว่าจะประสานทางผู้ปกครองของน้อง ให้มารับเพื่อให้น้องได้กลับไปเจอคุณแม่อย่างที่ตั้งใจค่ะ
จากป้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รถจะโทรบอกแม่มารับโอเคไหม
แต่ตอนนี้กลับโรงเรียนกับที่ลูกแล้ว
แล้วน้องออกมาได้ยังไงเนี่ยพี่
เขาออกมาประมาณประมาณ ประมาณหกโมงเช้า
หกโมงเช้าแล้วตอนนั้นคือที่โรงเรียนเขาทำอะไรอยู่
ตอนนั้นก็คืออาบน้ำแต่งตัว ทำความสะอาดเด็กก็คืออาบน้ำแต่งตัว
ความคิดถึงของเด็กคนหนึ่งที่อยู่ไกลครอบครัว คงบรรยายเป็นคำพูดได้ยากค่ะ มาเดินริมถนนแบบนี้น้องก็คงกลัวมากๆเลย ขอบคุณพี่พลเมืองดีคนนี้ที่ไม่มองผ่านน้องไปนะคะ
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า